ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมนะครับจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องละเปอร์เซ็นต์หรือผลได้ร้อยละนั่นเองครับ โดยวิธีการทดลองของเราเนี่ยเราจะต้องเตรียมนะครับ สารละลายนะครับไฮโดรคลอริกหนึ่งโมลาร์นะครับแล้วก็โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ที่ยังไม่ทราบความเข้มข้นนั่นเองครับ โดยวิธีการทดลองของพวกผมเนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบนะครับระหว่าง ผลนะครับ น้ำหนักของเกลือโซเดียมคลอไรด์นะครับที่ได้จากการคำนวณแล้วก็น้ำหนักของโซเดียมคลอไรด์ที่ได้จากการทดลองแล้วมาเปรียบเทียบกันในสูตรเปอร์เซ็นต์ยิวนั่นเอง เราจะมาทำการทดลองกันครับ ไปดูกันครับ
และนี่นะครับคืออุปกรณ์สำหรับการทำปิเปตนะครับ ก็จะต้องมีปิเปตนะครับ โดยปิเปตอันนี้นะครับ จะต้องผ่านการกลั้วด้วยสามอย่างนะครับ หลังจากที่ได้กลั้วภาชนะปิเปตเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาปิเปตกันนะครับ โดยการนำ ปิเปตนะครับ ขนาด สิบมิลลิลิตร นะครับ โดยวิธีการปิเปตก็คือ เราจะจับปิเปตด้วยมือข้างที่ถนัดนะครับ แล้วเราจะจับลูกสูบปิเปตด้วยมือข้างที่ไม่ถนัดนะครับ เราจะดูดปิเปตขึ้นมาให้ถึง สิบมิลลิลิตร ก็คือถึงขีดนี้ นะครับผม หลังจากที่เราได้ทำการปิเปตเสร็จแล้วนะครับ เราจะหยด indicator นะครับ ซึ่ง indicator ที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือ bromothymol blue นะครับ โดยเราจะหยดลงไป flask แล้วประมาณ สอง หยดนะครับ
โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการบิวเลตนะครับ แต่ว่าการบิวเลตเนี่ยคือเราต้องก่อนเราจะใช้เนี่ยเราต้องทำการคั่ว ตัวบิวเลตก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่สารที่เราต้องการทราบความเข้มข้นนะครับ ลงไปในบิวเลตนะครับ โดยวิธีการใส่เนี่ยเราจะใส่ด้วยกรวยนะครับ โดยการใช้กรวยเนี่ยเราจะต้องใช้นิ้วโป้งนะครับ ดันไว้นะครับ ไม่ให้กรวยมันติดกับทางบิวเลตโดยตรงนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย ครับ โดยเมื่อเราใส่สารเข้าไปในตัวบิวเลตนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีฟองอากาศอยู่ โดยก่อนเราจะใช้ตัวบิวเลตเราก็ต้องเอาฟองอากาศออกก่อนนะครับ ทำการเอ่อเอาสารเอาฟองอากาศออกแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปปรับตรงนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการที่เราจะใช้ในการทดลองต่อไปนั่นเอง โดยระหว่างทำการทดลองเนี่ยเราจะเปิดวาล์วนะครับ แล้วเราก็ต้องหมุนในหัวลูกชมพู่ไปด้วยครับ ครับ โดยที่หลังจากที่ผมทำการบิวเลตเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้สีฟ้าออกมาเนี่ยประมาณเป็นน่าจะเป็นสีฟ้าครามนะครับ ซึ่งเราจะใช้ปริมาตรเนี่ยของสารอันโนนเนี่ยนะครับประมาณอย่างละ สิบห้า มิลลิลิตรครับ
โอเคครับ ว่าแล้วเราก็ไปดูวิธีการคำนวณกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย
ครับหลังจากที่เราบันทึกผลแล้วนะครับ เราก็จะมาหาค่าความต่างเฉลี่ยต่อนะครับ ซึ่งเมื่อนำทั้งสองมาหาค่าเฉลี่ยแล้วจะได้ สิบห้า มิลลิลิตรนะครับ เท่ากับว่า V NaOH เท่ากับ สิบห้า มิลลิลิตรครับ จากนั้นเราจะมาหาความเข้มข้นต่อนะครับ โดยใช้สูตรนี้นะครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไป หาความเข้มข้นของ NaOH จะได้ ศูนย์จุดหกเจ็ด โมลาร์นะครับ ต่อมาเราจะมาหาโมลจากโมลาร์ที่เราหามาได้นะครับ โดยใช้สูตรโมลเท่ากับ เอ็ม วี นะครับ แล้วก็เปลี่ยน V เป็นลิตรนะครับ ซึ่งถึงจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ลิตรนะครับ จากนั้นก็มาแทนค่าได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลนะครับ และเมื่อเขียนสมการลงไปในสัดส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เท่ากับว่าทุกทุกตัวมี ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลเท่ากันนะครับ จากนั้นเราจะมาหากรัมของ NaCl นะครับ โดยใช้สูตรเท่ากับโมลเท่ากับ V ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็น ดับเบิลยู ของ NaCl หาได้จาก ยี่สิบสาม บวก สามสิบ สามสิบห้าจุดห้า นะครับ จะได้ ห้าสิบแปดจุดห้า นะครับ จากนั้นเอาโมล ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มาคูณกับ ห้าสิบแปดจุดห้า นะครับ จะได้เป็น ศูนย์จุดห้าแปดห้า กรัมนะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดห้าแปดห้า กรัมเนี่ยเป็นกรัมทฤษฎีนะครับ และกรัมจริงที่เราวัดได้ก็คือ ศูนย์จุดหกสอง และ ศูนย์จุดสี่ห้า เมื่อหาค่าเฉลี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสามห้า นะครับ และเมื่อหาเปอร์เซ็นต์ผลได้ จากสูตรนี้นะครับ และเราแทนค่าเข้าไปจะเท่ากับว่าเปอร์เซ็นต์ผลได้ที่กลุ่มเราทำได้ก็คือ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับและเนื่องจากการทดลองเราเนี่ยเราต้องการทราบน้ำหนักของโซเดียมคลอไรด์ในสารละลายโซเดียมคลอไรด์นะครับเราจึงต้องนำสารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่ได้จากการบิวเรตเนี่ยไปต้มเพื่อระเหยแห้งเอาน้ำออกก่อนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้มนะครับในบีกเกอร์นะครับเราเลยต้องชั่งบีกเกอร์เปล่าก่อนว่าน้ำหนักเท่าไหร่ครับบีกเกอร์ใบที่หนึ่งครับ และบีกเกอร์ใบที่สองครับ ก่อนที่เราจะเอาสารละลายเนี่ยไปต้มบน hot plate นะครับเพื่อระเหยแห้งน้ำออกเนี่ยผมก็ต้องเอาสารละลายที่ได้เนี่ยเทลงในบีกเกอร์ก่อนครับ ครับต่อไปนะครับเราจะทำการระเหยแห้งน้ำออกนะครับจากสารละลายของเราให้เหลือแต่โซเดียมคลอไรด์ ครับหลังจากที่เราระเหยครับเอาน้ำออกจากสารจากสารละลายโซเดียมคลอไรด์ของเราจะหมดแล้วเนี่ยในบีกเกอร์ของเราก็จะมีแค่โซเดียมคลอไรด์เฉยๆนะครับอ่ะนี่เป็นบีกเกอร์ใบที่หนึ่งนะครับดูซิว่าน้ำหนักจะต่างไปจากบีกเกอร์เปล่าตอนแรกไหมครับ และนี่เป็นโซเดียมคลอไรด์ในบีกเกอร์ใบที่สองครับ ครับหลังจากที่เราชั่งแล้วนะครับ เราก็จะนำบีเกอร์ที่มีโซเดียมคลอไรด์เนี่ยไปลบกับน้ำหนักบีเกอร์เปล่าตอนแรก หลังจากนั้นเราก็จะนำมาหาค่าเฉลี่ยกันว่าหนักเท่าไหร่ครับ แล้วก็นำไปคูณนะครับนำไปคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ยิวนะครับ หรือว่าผลได้ร้อยละ ต่อไปครับ โอเคครับอ่ะหลังจากที่เราได้ทำการทดลองกันไปแล้วเนี่ย ทั้งส่วนของ part การคำนวณ แล้วก็ part การทดลองเนี่ย เราก็ได้ผลการทดลองมาดังนี้ครับ ได้ผลการทดลองมาว่าโซเดียมน้ำหนักของโซเดียมคลอไรด์ที่เราได้จากการทดลองเนี่ยมีครับประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผลทฤษฎีเท่านั้นเองครับอ่ะซึ่ง ก็ตรงตามทฤษฎีของสูตรนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ยิวเนี่ยจะไม่เกินหนึ่งนะครับอ่ะ ผมก็หวังว่านะครับทุกคนนะครับจะชอบการทดลองวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ตั้งใจดูตั้งใจชมของพวกเราไว้มาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ด้วยกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ